มาเด้อครับเด้ออาหารเช้านี้นะครับนะที่บ้านนะ ชีวิตบ้านๆแต่กินแต่ของบ้านๆเนี่ยนะครับเนาะ โอ้ยมีอย่าง แกงไข่มดแดงเดี๋ยวเช้านี้ก็ครับ
แม่หนูว่าแม่หนู
บ่ได้หาเองนะครับเนาะอันนี้ก็ ชาวบ้านเพิ่นแบ่งมาให้ โอ้ มีแต่อาหารชั้นสูงเท่านั้นเลยอันนี้ก็ยอดคอนแคนนะครับเด้อ ปีละครั้งนะครับเด้อยอดคอนแคนทางภาษาแต่ละภาษาก็อาจสิบ่คือกัน
แบบเส้น
เรียกไม่เหมือนกันเนาะ อันนี้รู้สึกว่าผมจะกินทุกวันเลยนะอันนี้ เพราะว่า ร่างกายบ่สบายก็กินทุกวันมาเด้อนี่แกงไข่มดแดงใส่ไข่นะครับเนาะ หน้านี้ก็ไข่มดแดงนะครับนะ มากินกันวันนี้ มีแต่ของแซ่บๆไม่ได้ถ่ายลงเนาะอันนี้ก็ยอดโอ้ย อันนี้ยอดคอนแคนแกงใส่อะไรเนี่ยมะระ
ผักอะไรที่มีใส่ได้หมด
ผักอะไรที่มีใส่หมด
ไม่เน้น
แม่ครัวบอกว่า
บ้านเราต้อง
มะเขือด้วย
ใส่ได้หมดทุกอย่าง
I want to do
แต่ว่าดอกนี้เนี่ยดอกนี้ออกปีละครั้งนะ
what? โอ้โห แซ่บ
ออกแล้วครั้งเดียวแล้วก็ได้กินแค่ครั้งเดียวไม่เหมือนผักหวานผักหวานนี่ยิ่งเด็ดยิ่งออก
นี่อะไรนะน้องเอ๋ย
นะ ได้ตลอด water โอ้โห very good
I want the water.
I want the water yes
I like water.
I like water
What?
watch
Light water.
Water.
โอเค มาเด้อยายแซงเด้อกินข้าวนำเด้อ
Water.
มาหนูเกิดมากินข้าวนำมึงเอ่ยเกิด
อะ
กินข้าวยัง มาเด้อเมนู ฮะ โอ้สักคือกันซะ เอ่ยกับใครมัดคืน
พ่อ หนู
ไม่เป็นไรเปียกนิดเดียว
อะไร
ไม่หนูไม่เปลี่ยน
ไข้เหมือนกัน
มาเดี๋ยวอาจารย์กินหมดก่อนเด้อ โอ้ยว่าสิสดร้อนๆมันก็เย็นไว้แท้เนาะ อันนี้แกงยอดคอนแคน ใส่หมูบ่เนี่ยจักใส่หยังแต่ส่วนมากที่บ้านก็ใส่ ไก่ใส่อะไรนะ อือหือ ยอดอันนี้ส่วนมากมันออกรสหวานเนาะ อืม
ใส่ยอดมะระไม่ขมเลย
ต้องใส่ใบมะระ ขี้นกด้วย ใส่ลูกมะระด้วยนะ ดอกขมๆ ครับผม ฮะ โอ้สวยสวยสวยจ้าสวยเลยจ้าสวยเลยจ้า
เหมือนกันไหม
สวยจ้า
เหมือนไหม
ยอดนี้จะออกสวยเออยอดนี้จะออกหวานนะครับจะออกรสหวาน
เมื่อกี้หนูไปเปลี่ยนกางเกงใหม่
ครับผม
ก็เป็นแบบนี้
ครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนเนาะมีแต่คนเป็นไข้มาเด้อ กินอันนี้ก็ไข่ เด้อนี่นะครับเด้อ
น้องเอ๋ยมาเร็ว
นี่ ไข่มดแดงนะครับเด้อ
แม่หนูทำเป็นอ่ะแล้วหนูก็โดดขาหนูไม่ อ้าขาแบบนี้เลย แม่ก็หนูเลย
อันนี้ก็ไปขโมยเอานั้นมา กินซาลาเปาไปกี่ลูก ซาลาเปากินไปกี่ลูก เหลือกี่อัน เหลืออยู่ในห้องกี่อัน
แล้ว
หมดแล้ว 3 ลูกอะนะ เหลือแค่อันนี้เหรอ เหรอ ไปเอายามาไปลูกไป
นี่เด้อของแซ่บๆ น้องเก่งนะ ต้องมัดผ้าเลย
อย่าจักกะจี
ทำไมแบบ
เออ เคี้ยว คุณแม่ก็ทำเองก็ได้ ผมเอลซ่า บ่
ไม่ได้ไปข้างในบอมมันเนี่ย
บ่ได้ลงมาเห็น บ่แม่นบ่แม่จ๋าบ่ได้ลงมาเห็นเขานั่งกินทุกวัน เขานั่งกินข้าวทุกวัน แม่จ๋าเราบ่ค่อยได้ลงมา
อันนี้5 บาทเหรอ
แม่นค่ะ
อินุอันนี้อามะ
นู่นตะแวบเรียก น้องเอ๋ย ถามสิอะไรคะ
คุณตาเอาอะไร
ตะแวบบอกให้ไปลำอยู่ใกล้ๆนู่นน่ะ หืม นู่นชวนอโหลกินข้าวดิ กินข้าวบอกดิ ต้มไข่ มด เอ้ยอย่าออกไปนะ ไอ้หนิงมันโพส ฉันก็ว่าอยู่ทำไมมันมีใบมันทำไมมันมีลูกมะนาวใหญ่อยู่นะ
นี่แกงหยอดค้อนแคน
แถวแถวภาคกลางก็จะเป็นไม้ประดับ
อืม
ที่เขาปลูกไว้ในบ้านเป็นพืชไม้ประดับ
อืม ภาคเหนือเขาเรียกอะไรล่ะ
บ่รู้จัก
เห็นตะนองโพส มีที่เดียวในประเทศไทยอ่ะ
ปัดน้องก่อนนะคะ
เมื่อ5-6 ปีที่แล้ว หมดจานแล้วครับ
ขาย
โอเคคลิปนี้จบแค่นี้เด้อมาส่วนกันกินแกงไข่มดแดงแซ่บๆนะครับ ครับโอเคขอจบแค่นี้ครับขอบคุณครับ